ใหม่ ปุ้มปุ้ย หอยลายซอสเผ็ดเกาหลี อร่อยเผ็ดต้องลอง
เกิดเรื่องขนาดนี้ทำไมไม่มีใครบอกอะไรกูสักคำ
บีเกิลไปอาบน้ำ กูไม่อยากให้มึงหมดสนุก
ขอบคุณนะแต่วันหลังไม่ต้อง
เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วอะ มึงอย่าเก็บไปคิดเลย กูขอโทษ
แล้วนี่คือจบหรือยัง
จบแล้ว นบกับนิวตันส่งเรื่องไปให้ตำรวจแล้ว
ไม่ใช่ หมายถึงหลังจากเนี้ย มึงจะไปบาร์อีกไหม
กูเลิกแล้ว กูจบแล้วทุกอย่าง
เพราะไอ้หมานะ
กูไม่อยากให้กันเจอเหมือนที่มันเจอวันนี้อีก
ทำไมมึงถึงรักมันขนาดนั้นวะ
ไอ้กันมันน่ารักอะ มันเป็นความสดใสที่กูไม่เคยเจอ มันทำให้กูยิ้มได้ หัวเราะเป็น ทำให้กูมีความสุขกับสิ่งรอบตัวของกู กูอยากดูแลมัน กูอยากให้มันยิ้มได้ทุกวัน
ก็นี่ไง มึงก็ตอบได้แล้วไม่ใช่เหรอว่ามึงรักมันอะ อ่ะ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยกูขึ้นไปนอนห้องมึง มึงอยากจะทำอะไรก็ทำ
ทำอะไร
มึงอย่าเพิ่งคิดไปไกลกูแค่อยากให้พวกมึงสองคนเนี่ยเคลียร์กันเฉยๆ
กูก็ไม่ได้คิด
ตามสบายนะครับคุณโยธากูไปละ คืนนี้เนี่ยมึงโดนกินแน่
กินอะไร
ไอหมาจะโดนกินเว้ยคืนเนี้ย
ไอ้ ไอ้ไฟมันจะไปกินหมาเหรอ
เพื่อนมันชื่อหมาเลย เอ้ยงั้น เดี๋ยวกูขึ้นไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวลงมานอนก่อน
เพื่อนชื่อหมาเลยไปกินหมา
คืนนี้ไฟฟ้านอนกับกล้องเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันอะ
แล้วนี่กินยายัง
มีกินไปแล้วแต่ยังไม่ได้ทาเลย
มาเดี๋ยวทาให้ เจ็บอยู่เหรอ เจ็บนิดนึงนะ ค่อยๆถ่าย รอยสักพี่วาลิศหมายถึงชื่อตัวเอง แล้ว รอยสักโยธาหมายถึงอะไรอ่ะ
1403คือวันที่พ่อกับแม่กูเลิกกัน
ขอโทษ ไม่น่าถามเลย
ถามได้ จะตอบทุกอย่าง
นี่เป็นอีกเหตุผลใช่ไหมอะที่ มึงไม่กล้ารักใครอะ
ก็ใช่ แต่ตอนนี้กล้าแล้ว
ฮะ
กล้ารักบีเกิลแล้วไง พอใจในคำตอบไหมครับ
แล้ว ขอถามได้ไหม ว่าทำไมถึง รัก
เพราะสำหรับกู ไม่มีใครน่ารักเท่ามึงแล้ว
ขอคำตอบดีๆดี
ก็ในคำตอบแบบดีๆ ก็บีเกิลน่ารัก ไม่รักได้ไง
โยธา
นี่บีเกิล รู้ไหมเนี่ย ว่าความสัมพันธ์ของเรามันขาดๆกันตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
คนจะเป็นแฟนกันน่ะ มันต้องใช้ความเข้าใจกันแบบมากๆไม่ใช่มองกันแต่ข้อดี แต่ต้องรับข้อเสียของอีกฝ่ายให้ได้ด้วย ต่อจากนี้ กูเลยคิดว่า เราลองมาเรียนรู้กันให้มากขึ้นไหม
คงดูเข้าใจยากจัง
เอาแบบสั้นๆคือกูจะจีบมึงใหม่ เริ่มต้นใหม่แบบคู่รัก
ไม่แฟร์เลย
ยังไง
ต่างคนต่างจีบ แฟร์กว่า
ดิว
โยธา แค่เริ่มจีบเองทำไมต้องจูบด้วย
เมื่อกี้อ่ะ ไม่ได้เรียกว่าจูบ
เป็นเธอเธอคนเดียวที่เข้ามาให้ฉันได้รักเป็นเธอเธอคนเดียวที่เข้ามาแล้วทำให้ฉันได้รู้จักว่ารักนั้นคืออะไร อยากให้เธออยู่ตลอดไป
แล้วแบบเนี้ย เรียกว่าจูบปะ
แค่เกือบ
แค่เกือบเองเหรอ
จากนี้จะมีฉันอยู่ข้างๆเธอไม่ต้องเหงาเป็นเธอทุกเรื่องราวต่อจากนี้จะทำให้เธอนั้นมั่นใจว่ารักนั้นคืออะไร อยากให้เธออยู่ตลอดไป แค่เธอเท่านั้นไม่ใช่ใคร
แม่แม่
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างลูกสบายดีไหม
สบายดีครับแม่
สบายดีสิ
อ๋อนี่โยธาเพื่อนหนู
ครับ
เดี๋ยวพาเพื่อนขึ้นไปพักข้างบนก่อนนะแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วไปเรียก
ได้ครับ ไป ตามสบายได้เลยนะมึง
พ่อมึงไม่เห็นใจดีเหมือนที่มึงเคยบอกเลย
ไม่ได้คุยเลยจะรู้ได้ไง
แค่เขาไม่ยอมคุยด้วยเนี่ย ก็รู้แล้วแบบว่าดุอะ
โอ้โหหูลู่เลยหมาโยธา
มึงสิหมา
มึงสิเมื่อกี้มันหมาเลย
นี่
โอ้โหไม่เศร้านะโอ้โห โอ้เกาคางเกาคาง เดี๋ยวพอรู้จักไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้ว่าพ่อกูใจดี
ก็ขอให้เป็นแบบนั้น
ขอแนะนำอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ นี่ โยธาเพื่อนผม โยธานี่พ่อแม่พี่ก้อย
รบกวนด้วยนะครับ
เอาดีๆ เพื่อนหรือแฟน
พี่ก้อย
โยธิน
โยธา
เหมือนกันนั่นแหละ เป็นลูกผู้ชายอ่ะ ก็พูดตามตรง
เราเป็นเพื่อนกันจริงๆครับ แต่ ผมกำลังจีบกันอยู่ครับ
ว่าแล้วว่าเจ้ดูไม่ผิด ว่าแต่นี่เราโดนของหรือเปล่าอะหรือว่าชอบคนหน้าเหมือนหมา
เจ๊
จริงครับพี่กอยผมชอบคนหน้าเหมือนหมาครับ
เอาเฮ้ย คนไง โอ้โห
พูดตรงๆอย่างเงี้ยดีพ่อชอบ
โอ้โหพ่อ
เรามาเริ่มกินข้าวกันดีกว่านะเดี๋ยวแม่ตักนี่ให้ โยธา มาลูก เอาจานมาแม่ตักให้ กินให้อร่อยนะ
ขอบคุณค่ะ
พ่อด้วยไหม
เอาเลยครับแม่
วันนี้น่ารักเป็นพิเศษอันเนี้ย
เอ้ยไม่ให้หรอก
อ้าว
แม่ดูดิ
แกล้งพี่เขา
เป็นไร
เปล่า บ้านมึงอบอุ่นดี
บ้านกูที่ไหน บ้านเราต่างหากกูให้มึงทั้งบ้าน ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่เลย
ดีเลย ถ้าอย่างนั้นน่ะเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็ช่วยแชร์ค่าน้ำค่าไฟด้วยล่ะ
ดี
ขอตังค์หน่อยครับ
กินข้าวลูก
ครับผม
ไม่จีบเราได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นแฟนกันเลย ได้หรือเปล่า